เฮ้ย อะไรอ่ะ มีครับมี สวัสดีตอนเช้าๆครับพ่อแม่พี่น้องผมพ่อกับบ่าวตำนาเวียงแกอินดี้คือเก่าครับ มื้อนี้ ตะเวนกำลังขึ้นครับช่วงแถว6 โมงเนาะ เอาไปลุ้นปลาด้วยกันครับน้ำบกแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำโลกแห้งครับ <coughs> จนเหือติดหินแล้ว ติดหินด้วยครับ โอ้ลงแห้งดีครับ 2-3 มื้อมานี่น้ำลงแห้งดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้อ จังใดกะ ไปหาลุ้นปูลุ้นปลานำกันครับก็บ่ตามไปเด้อ มันสิจวดอยู่บ่เด้อ หรือว่าสิแห้วไปเบิ่งกันกันแล้ว กันครับไปครับ มาพ่อแม่พี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ่งครับมื้อนี้สิมีอยู่บ่ ยามนำกันครับยามนำกัน จวดจาดฟาดบึ้มอยู่บ่ โอ้น้ำไหลแล้ววะ โอ้ยบ่คือเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ ปักอีกลำครับตัวแรกแหกมัน เฮ้ย ปลาก้อยเสียบคือบ่เห็นว่ามัน อึด ฮึด สักหลอด สักหลอด เต็มแรกแหกมันมาแล้วครับ เอา โอ้มันเขาเป็นมือเด้อปลาก้อยแสบเลย สุดจุดปุด ตัวเดียวโคโลโอ้ มาครับ มองซิปอีกตอนหนึ่งครับบางหันเห็นตัวเดียวโคโลครับ <laughs> เอาธรรมดาแหละพ่อแม่พี่น้องไอ้มือมันมือมันนะครับ เห็นได้คู่มือร้ายมันก็โว้โจ้ว่าเฮ็ดหยังได้เนาะ นี่ของซ้ำ ปลาก็เสียเป็นบ่คันยามบ่เขาบ่ได้ มีได้อีครับ <laughs> โอ้ย เห็นบ่ อย่าประมาทมันเด้อครับ โอ้ยมันสิถือคู่มือได้ เด้อเด้ๆกำลังเห็นหัวหน้าก้อยแซ่บ ฮะ หัวหน้าก้อยแซ่บเด้อ โอ้โต เพิ่นเขาเป็นหมองอยู่ได้ครับหัวหน้าก้อยแซ่บโอ้ โอ้เฮ้ย เออ สักหลอดได้บ่บุ สักหลอดได้ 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 โอ้ตัว อ้าวก็มันก็ โอ้เห็นตัวเดียวตอนละโตนี่บ่เฮ้ย เออ มีหอดคุณตองว่ะเนี่ยฮะ โอ้ ห้อยปลายยังว่าหลุด คุณตรองคุณตรอง ว้ายมาบ่อนไก่เลยคือบ่ถือมอง สามตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยก็ยังบ่แห้วอยู่ครับ ปั๊บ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  สุดที่มือซื้อบ่ สุดจุดจุดจุด <laughs> เอา ยังเห็นแต้มนะครับ มา พ่อแม่พี่น้องเลยสุดท้ายท้ายสุดได้บาท มอง10 2ตอนนั้นตอนหนึ่งเห็น2ครับตอนหนึ่งเห็นตัวหนึ่งเอากันยังดีครับบ่เหี่ยวพ่อแม่พี่น้องเลย ถือว่ายังใส่การใดอยู่ครับ มองอูอันนี้รุ่นใหญ่แล้วบาทเนี่ย มีปูมีปลาบ่รุ่นใหญ่ ปลามอง10กับส่วนหลาย มอง8มอง10มอง14ถือว่าของใหญ่โพด รอดเบิด ของไงบ่เขา โอ้ เรือก็ดึงไว้เพราะเรือเนี่ย มีจัดนะครับมองไงบ่มีละ โอ้ เรือก็จะเข้าไปเบียดคักเถอะเนาะอันเนี้ยเนาะ มีครับมี อุ้ยไปกำโอ้ยคุณวัดตัวใหญ่ <laughs> เอามันก็อยู่วะ โอ้มันถึงมอง14อยู่เสย <laughs> โอ้ยกูโดนใหญ่ดอกเอ้ยมาทกบาดเนี่ย โอ้กับว่าข้าปากหรือบ่อยู่ครับ <laughs> สำมอง10ตัวนั้น โอ้ยเอา ก็ยังดียังเห็น มันรุ่นป้ามอง10นี่เนาะ โอ้ยถกกันเบิดแห้งเฮ้ยตื่นเบิดเลย มันถกสวงเจาะ <coughs> หมอกับว่ามันสิหลอดแน่เนาะตัวหน่อย ข้าปากหมอซะ มาดึงกันจ่อๆตื่นได้เฮ้ยคน คิดว่าตัวใหญ่แล้ว โอ้ยอันยาเรือกันดิ โอ้ย เบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมอเรือกับพ่อเรือเอ้า ว่ากันหมอจะเข่า อึบ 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 สุดจุดปุด เห็นประกำหน่อยตัวเดียว เอ้ย เอา โอเคมือได้มือบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ เห็นปลา4ตัวครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาก้อยแซ่บบ่เขาครับมื้อนี้ เห็นตัวหนึ่ง ปลากำ2ครับ ปลาตรอง1ครับ เอายังโอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อะไรก็ ตารุ่นน้องกันไปเรื่อยครับมื้อแรกสิได้หามองลงอีกอยู่ครับ เห็นแล้วเพิ่นบ่อนโซ่อยู่ เนาะจังใดก็ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องกันแล้วกันครับมื้อนี้ ได้ตอนละ ก็ถือว่ายังโอเคเนาะครับพ่อแม่พี่น้องตอนละตัว2ตัว ถือว่าได้เบิด มองอูก็ยังมันคือเก่าอยู่ครับ